งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ด้วยสัจจะ
เกษมสม
ที่ ฉัน
ภิรมย์เกษียณ
ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่
งานเกษียณอายุราชการ
ทำตามได้จริง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมกาเยนะวาจายาเจตาสวาวาชิรังนามาปฏิมังอิทธิธรรมปาติหาริยกรังสมเด็จพ่อองค์ปาฐมโตนพุทธารูปังสัมมาสัมพุทโธภาควาหังวันทามีสัพพโสสัทธาโสทีภวันตุมี พระพุทธสิทธิทศพล ลยานกำเนิดมาแต่ก้นการตำนานพระพุทธวงศ์ทรงบรรลุอนุตตรสัมมา สัมโพธิญาณอัศจรรย์องค์ศาสดา วันทามีพุทธังสารนังคัจฉามิ สัมมา สัมโพ ธัสสะ ข้าบูชาทรงผนวดออกมหาวิเวสกม องค์อินพรหมสมพรบวรให้โปรดเวไนยสัตว์บวรบาทขจรไกลข้าบูชาย่อมาลายสถิตไว้ในโลกา พระปางมหาจักรพรรดิทรงงามวิลาสแห่งองค์สัพพัญญู ทรงภาพเอาธรรมเป็นครู มหาชมพูบดีนิมิตองค์กายา ข้าวันทานอมจอมเจ้าพุทธองค์ ถ้าทรงเครื่องเรืองรองดังทองทา พระจอมไตรแก้วแล้วเทศนาโปรดมหาชมพูบดีโปรดมหาชมพูบดี
ตะวันสาแสงแรงกล้าเบื้องบน เอื้ออาทรทุกแห่งทุกหน ความคิด ความฝัน มุ่งกันทุกคน อยากเจอจ้าเหมือนดัง ตะวัน รักโลภโกรธหลง มั่นคง ในใจ ปิดบังดวงตามืดมัวเมา แก่งแย่งแข่งขัน ห้ำหัน เชื่อเชือน ไม่มีเพื่อนมีมิตรจริงใจ ชีวิตไม่พ้นขึ้นลงก็แค่นั้น อยากจะขึ้นอย่างนั้นให้นานนาน ตะวันชิงโผล่ชิงตกจากฟ้า ลา จากหายไป ความรัก เจ้าเอ๋ยทนทุกข์ อย่างนั้น ใหญ่ต้องมาปิดบังใจตน เมื่อใจ รักกัน บอกกันตรงตรง ปล่อยใจเคียงคู่กันตามทาง ชีวิตไม่พ้นขึ้นลงก็แค่นั้น อยากจะขึ้นอย่างนั้นให้นานนาน ตะวันชิงโผล่ชิงตกจากฟ้า ลา จากหายไป ความรัก เจ้าเอ๋ยทนทุกข์ อย่างนั้น ใหญ่ต้องมาปิดบังใจตน เมื่อใจ รักกันบอกกันตรงตรง ปล่อยใจเคียงคู่กันตามทาง ตะวันชิงโผล่ เรื่องธรรมดา ปล่อยใจเคียงคู่กัน ตามทาง
ภาคภูมิแห่งเสมา มุทิตาด้วยดวงใจ ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นางนภาพรปัญญาบุญ เกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด คู่สมรสคือ นายวุฒิ ปัญญาบุญ มีบุตรธิดาหนึ่งคน คือ สิบตำรวจเอกภานุรุต ปัญญาบุญ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ณ โรงเรียนบ้านเกตกาสอน อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รับตำแหน่งอาจารย์สองระดับหก ณ โรงเรียนบ้านเกตกาสอน อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รับตำแหน่งอาจารย์สองระดับเจ็ด โรงเรียนบ้านเกตกาสอน อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เดือนธันวาคม รับตำแหน่งครูคศสอง โรงเรียนบ้านเกตกาสอน อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ รับตำแหน่งครูคศสอง ณ โรงเรียนบ้านหนองกลับ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รับตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนสะพานที่สาม อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เดือนพฤษภาคม รับตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสะพานที่สาม อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูคศสาม โรงเรียนสะพานที่สาม วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง คติประจำใจที่ใช้ในการดำเนินชีวิต ความสุขเกิดจากจิตใจที่สะอาดและบริสุทธิ์ นายสมชาย ภัทรวิวัฒนพงศ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด คู่สมรสคือ นางพันเสงี่ยม ภัทรวิวัฒนพงศ์ มีบุตรธิดาหนึ่งคน คือ นางสาวกสินา ภัทรวิวัฒนพงศ์ ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยสามสิบ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านหนองไม้ยางดำ อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รับตำแหน่งครูใหญ่ระดับหก โรงเรียนบ้านวังพรม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม รับตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ระดับเจ็ด โรงเรียนบ้านหนองกรับ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รับตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ระดับเจ็ด โรงเรียนชุมชนที่ สิบเอ็ด วัดสุวรรณประดิษฐ์ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนระดับแปด โรงเรียนชุมชนที่ สิบเอ็ด วัดสุวรรณประดิษฐ์ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ณ โรงเรียนชุมชนที่ สิบเอ็ด วัดสุวรรณประดิษฐ์ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจันทร์ตะวันตก มิตรภาพที่ เจ็ดสิบสาม อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นสายสะพาย ปม ปัทมพรมงกุฎไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสะพานที่ สาม อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสะพานที่ สาม วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง คติประจำใจที่ใช้ในการดำเนินชีวิต ทาน ศีล ภาวนา
ใครคือครู ครูคือใคร ในวันนี้
ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล
ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นาน สอนนาน ในโรงเรียน
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด
ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน
ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้พากเพียร
ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน
ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์
ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์
มีดวงมารเพื่อมวลชน ใช่ตนเอง
ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง
สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง
สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง
ถ้าวันหนึ่งมันสายไป ฉันคงเสียใจที่ไม่ได้ใจคำนี้ถ้าหากวันหนึ่งจะหายไป ใจของฉันมันคงกระวนกระวายด้วยคำว่ารักสั้นๆอยากให้เธอได้ยินว่าอยู่ซ้ำๆเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันแต่ใจฉันมันอยากจะบอกเธอว่าก็ใจฉันมันมีแค่เธอมีแค่เธอคนเดียวจะผ่านไปอีกนานเท่าไรก็ยังเป็นเธอคนเดิมไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวหรือว่าจะอีกกี่มรสุมใจฉันมีเพียงเธอด้วยคำว่ารักเธอมอบให้เธอนะดวงใจ และแม้เวลาจะผ่านไปในหัวใจยังใช่เธอ และนับว่าเป็นเวลาดีที่ทำให้ฉันอยู่ตรงนี้ และฉันจะกอดเธอไว้ในค่ำคืนราตรีหรือต่อให้รุ่งอรุณก็อยากจะเจอเธอคนดีคนเดิม ฉันชัดเจนในทุกๆถ้อยคำไม่เรียงร้อยรายรำคำนำแต่ทุกคำที่พูดออกไปมันออกจากใจฉันทั้งนั้นด้วยคำว่ารักฉันมีเธอคนเดียวคนอื่นไหนไม่มีวันจะข้องเกี่ยวก่อนเว ลาจะบอกกับเธอ ว่าใจฉันมีเพียงเธอคนเดียว ด้วยคำว่ารักเธอมอบให้เธอในดวงใจ และแม้เวลาจะผ่านไปในหัวใจยังใจเธอ ก็นับว่าเป็นเวลาดี ที่ทำให้ฉันอยู่ตรงนี้ และฉันจะกอดเธอไว้ในค่ำคืนราตรีหรือต่อให้รุ่งอรุณก็อยากจะเจอเธอคนดีด้วยคำว่ารักเธอมอบให้เธอในดวงใจ และแม้เวลาจะผ่านไปในหัวใจยังใจเธอ ก็นับว่าเป็นเวลาดี ที่ทำให้ฉันอยู่ตรงนี้ และฉันจะกอดเธอไว้ในค่ำคืนราตรีหรือต่อให้รุ่งอรุณก็อยากจะเจอเธอคนดีคนเดิม
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญ ตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้ วันที่ในลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉัน
นั้นคิดถึง นะนะ นะ มา ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
ทุกๆสิ่ง
ทุกๆสิ่ง
ทุกๆอย่าง
ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาส
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
ั้นๆ
แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
เธอ อ่า
นับเป็น
ครับสวัสดีครับผม ยินดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผม ยินดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผม ยินดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผม ยินดีไม่มีปัญหา
การโน่นการไหนไม่ยุ่งเกี่ยว ยุ่งอยู่คนเดียวก็พอแล้วพ่อแม่ทำมาไว้เป็นแนว ไอ้ที่ดีแล้วก็ทำไป แม่สั่งให้เรารู้คุณคนลำบากลำบนอดทนไว้ ตัวข้ายินดีที่เป็นไทย ผู้ใหญ่มาเยือนยกมือไหว้
ครับสวัสดีครับผม ยินดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผม ยินดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผม ยินดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผม ยินดีไม่มีปัญหา
มาเป็นยินดี ฉันสุขี ทุกอย่างก็บังเอิญสอนสร้างแม่บังอ่อนสอนสั่ง เกิดมาดีใจ จังไม่มุ่งหวังเกินเหตุขอบพระคุณพระเดช เกิดมาเป็นยินดี
ครับสวัสดีครับผม ยินดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผม ยินดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผม ยินดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผม ยินดีไม่มี
พ่อสั่งให้ดีให้จงได้ ตั้งอกตั้งใจไม่รอช้า อันว่ายินดีก็ปรีดา ช่างสุขอุราแสนยินดี เกิดมาเป็นยินดี ช่างสุขีทุกอย่างพ่อบังเอิญสอนสร้างแม่บังอ่อนสอนสั่ง เกิดมาดีใจจัง ไม่มุ่งหวังเกินเหตุ ขอบพระคุณพระเดช เกิดมาเป็นยินดี เกิดมาเป็นยินดี ช่างสุขีทุกอย่างพ่อบังเอิญสอนสร้างแม่บังอ่อนสอนสั่ง เกิดมาดีใจจัง ไม่มุ่งหวังเกินเหตุ ขอบพระคุณพระเดช เกิดมาเป็นยินดี
ครับสวัสดีครับผม ยินดีไม่มีปัญหา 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 ครับสวัสดีครับผม ยินดีไม่มีปัญหา